ในตัวอย่างตอนล่าสุดของสำนักถังเลิศภพจบแดนฮั่วหวีเฮาฟื้นคืนชีพหลังกินยาเม็ดมังกรเสี่ยวตี้เปิดเผยความลับของยาเม็ดมังกรมันทำให้ฮั่วหวีเฮากลายเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีปโต้หลัวภายใต้การบีบบังคับของหลงเสี่ยวเหยาฮั่วหวีเฮาแทงตัวเองเก้าครั้งในที่สุดฮั่วหวีเฮาก็ล้มลงจมกองเลือดถังอู่ถงเมื่อเธอเห็นฉากนี้เธอก็เสียใจอย่างหนักเธอคร่ำครวญและทำลายผนึกตาตีศูนย์สีทองบนหน้าผากของเธอแตกกระจายออกถังอู่ถงได้ความทรงจำทั้งหมดกลับคืนมาภายใต้ความทรงจำเหล่านั้นถังอู่ถงก็หมดสติไป ในขณะนั้นเองหลงเสี่ยวเหยา ได้เข้ามาช่วยฮั่วหวีเฮาไว้เขาป้อนยาเม็ดมังกรที่มู่เอินทิ้งไว้ให้ฮั่วหวีเฮายาเม็ดมังกรนี้มีต้นกำเนิดมาจากมังกรแสงโบราณมีพลังอำนาจมหาศาลที่มนุษย์ไม่สามารถดูดซึมได้โดยตรงมู่เอินได้บ่มเพาะมันมาเป็นเวลาหนึ่งร้อยปีด้วยจิตวิญญาณมังกรศักดิ์สิทธิ์แห่งแสงของตนเองแต่มู่เอินกระหายที่จะดูดซับมันหลังจากได้รับบาดเจ็บสาหัสเมื่อได้รับยาเข้าไปเขาก็ได้รับผลกระทบจากพลังชั่วร้ายที่ซ่อนอยู่ทำให้พลังภายในของเขาเสียหายจนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายของชีวิตหลังจากที่พลังชั่วร้ายสลายไปหมดแล้ว พลังของยาเม็ดมังกรจึงบริสุทธิ์และอ่อนโยนเดิมทีเขาตั้งใจจะมอบยาเม็ดมังกรให้เป้ยเป้ยแต่เขาพบว่าฮั่วหวีเฮาผู้มีจิตวิญญาณการต่อสู้ขั้นสุดยอดนั้นเหมาะสมกว่าดังนั้นเขาจึงเปลี่ยนใจและมอบยาเม็ดมังกรให้หลงเสี่ยวเหยา เพื่อช่วยฮั่วหวีเฮาดูดซับมันเมื่อร่างกายของเขาใกล้ถึงขีดจำกัดโดยหวังว่าเขาจะสามารถใช้มันเพื่อก้าวข้ามขีดจำกัดของมนุษยชาติและสร้างปาฏิหาริย์ หลังจากที่ฮั่วหวีเฮากินยาเม็ดมังกรและตื่นขึ้นเขาก็ประหลาดใจอย่างมากที่พบว่าไม่เพียงแต่บาดแผลของเขาจะหายสนิทแต่ความแข็งแกร่งของเขาก็เพิ่มขึ้นด้วยมันเพิ่มขึ้นอย่างมากฮั่วหวีเฮาไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นในที่สุดเสี่ยวตี้ก็เปิดเผยความจริงมังกรศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืดหลงเสี่ยวเหยาไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าเขาและถังอู่ถงตั้งแต่ต้นจนจบการโจมตีซ้ำๆอย่างดื้อรั้นของฮั่วหวีเฮาในความเป็นจริงแล้วพอหลงเสี่ยวเหยาจงใจยั้งพลังไว้หากเขาใช้พลังแห่งอาณาเขตมืดอันทรงพลังและเงียบสงบนั้นอย่างเต็มที่มันจะเพียงพอที่จะทำให้เขาหมดสภาพได้ทันทีนี่แสดงให้เห็นว่าการปรากฏตัวของหลงเสี่ยวเหยามีความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้นหลังจากที่เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสหลงเสี่ยวเหยาได้กำจัดพิษดำออกจากตัวเขาและรักษาบาดแผลของเขา และป้อนสมบัติหายากให้เขา นั่นคือยาเม็ดมังกร คุณค่าและความสำคัญของมัน เทียบเท่าหรืออาจเหนือกว่าแกนวิญญาณของปรมาจารย์วิญญาณมนุษย์เสียด้วยซ้ำ สิ่งที่ดีที่สุดของมัน ผลของยาเม็ดมังกร อยู่ที่ความสามารถในการเปลี่ยนแปลงสายเลือดและร่างกายของผู้ใช้อย่างพื้นฐาน ค่อยๆเพิ่มพละกำลังให้ใกล้เคียงกับมังกรที่แท้จริง จึงแก้ปัญหาคอขวด ที่ปรมาจารย์วิญญาณ มักเผชิญในขั้นสูงของการฝึกฝน เสี่ยวตี้อธิบายเพิ่มเติม ว่าเหตุผลที่หลงเสี่ยวเหยาผลักดันฮั่วหวีเฮาจนถึงขีดสุด ก็เพื่อทำให้ร่างกายของเขาอยู่ในสภาพที่เบาบางที่สุด เพื่อให้เขาสามารถดูดซับพลังของยาเม็ดมังกรได้ดียิ่งขึ้น ในขณะนี้พลังงานส่วนใหญ่ของยาเม็ดมังกร ถูกอัดและเก็บไว้ในหน้าอกของฮั่วหวีเฮารอการรวมตัวของแกนวิญญาณที่สองในอนาคต ตำแหน่งนั้นซึ่งเขาจะดูดซับและหลอมรวมมันอย่างสมบูรณ์ ในเวลานั้นเขาจะได้รับร่างกายที่เทียบเท่ากับมังกร ส่วนที่ดูดซับเข้าไปนั้นส่งผลโดยตรงต่อพลังวิญญาณของเขาเพิ่มขึ้นอย่างมาก ในที่สุดจักรพรรดินีหิมะเมื่อรวมกับโอกาสอีกอย่างหนึ่งที่มีอยู่แล้วในตัวฮั่วหวีเฮาไขกระดูกน้ำแข็งหมื่นปีได้วาดภาพที่ไม่เคยมีมาก่อนสำหรับเขาแผนการอันยิ่งใหญ่บางอย่างเขาสามารถดูดซับพลังของแก่นมังกรในหน้าอกของเขาก่อนรวมตัวแก่นวิญญาณที่สองเปลี่ยนแปลงคุณภาพครั้งแรกในร่างกายของเขาให้เสร็จสมบูรณ์จากนั้นใช้พลังงานมหาศาลจากไขกระดูกน้ำแข็งหมื่นปีพยายามทะลุไปถึงแก่นวิญญาณที่สามซึ่งอาจไม่เคยมีปรมาจารย์วิญญาณมนุษย์คนใดทำได้มาก่อนในประวัติศาสตร์หากสำเร็จเขาจะมีศักยภาพที่น่าสะพรึงกลัวเทียบเท่ากับเทพสลายตี้เทียนและกลายเป็นสุดยอดมหาอำนาจที่แท้จริงในประวัติศาสตร์มนุษย์เป็นเวลา หนึ่งหมื่น ปีขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ